สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันพ่อของเยอรมันเนาะค่ะ แต่ว่าไอ้ข้าราชการเพิ่นหยุด แต่ว่าเอ่อคนงานเก็บสตรอเบอรี่บ่หยุดเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ มื้อนี้เก็บหมดเลยค่ะ ที่เมื่อวานสาวเลยมาเก็บแล้วมันแดงๆเห็นบ่มื้อนี้เพิ่นก็พากันเก็บ ไม่เบิดเลยค่ะ เห็นบ่ อันนี้สตรอเบอรี่ที่เสียเนาะค่ะ เสียเพิ่นก็แยกทิ้งเนาะค่ะเนาะ แต่แต่ว่าบางหน่วยก็ดีเนาะค่ะ แต่ว่ามันมันช้ำๆซื่อๆนะคะ อันนี้คือเอาทิ้งเนาะค่ะ ฝั่งนั้นบ่ทันได้เก็บ เพิ่นสิเก็บให้เบิดเลยล่ะค่ะมื้อนี้ มามาซอย มาซอยคนงานเพิ่นเก็บม่วนค่ะ
Gut.
นี่ค่ะวิดีโอ คนงานเพิ่นอันนั้นเนาะ
Ai
เห็นบ่ค่ะ เก็บเพิ่นก็สิตั้งไว้เนาะค่ะเนาะ สวยงามเนาะ แดงเลยค่ะ เก็บใส่เป็นแพ็คนะคะ ยกไป สาวเลยสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คนงานเพิ่นสิมีอยู่ประมาณเอ่อสี่คนเนาะค่ะเนาะ สี่คนเป็นคน ประเทศโรมาเนียเนาะ สาวเลยฟังบ่รู้เรื่องหรอกค่ะภาษา เห็นบ่ค่ะ มันก็ ก็สิใส่รถเนี่ยค่ะ เข็นไป อืม แดงหน่วยใหญ่เลย อันที่เสียหรือว่า หญ้านะคะเพิ่นก็แยกเนาะค่ะ แยกแล้วก็เอาไปทิ้ง มาทำเนียนค่ะ ทำเนียนเป็นนั่นสิสิได้ ถ่ายอัน การเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราก็ ให้ความเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดงานอยู่ นี่ค่ะ บ่อยากรบกวนเพิ่นหลายเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ คนงานเป็นอยู่ สามสี่คนเนาะค่ะ แม่หญิงทั้งนั้นเลยค่ะ ผู้ชายก็จะเฮ็ดงานอีกแบบหนึ่งอันนี้แม่หญิงเนาะค่ะเนาะ อย่าเพิ่งตาลายเด้อค่ะ สาวเลยสิพาไปเบิ่งอัน ที่เพิ่นเก็บไป พุ่นน่ะค่ะ มันก็สิยกไปกองกันไว้ค่ะ อืมค่ะ นี่ค่ะ งามๆค่ะเดี๋ยวสาวเลยซอยเพิ่นยกจากบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะค่อยจั่งไปต่อกันคลิปหน้าเนาะ ค่อยจั่งต่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย อันนี้สตรอเบอรี่ที่เก็บมื้อนี้ค่ะ เพิ่นสิทำการส่งเนาะค่ะ ว้า สดๆจากสวนเลยค่ะ อืม หลังจากนั้นเพิ่นน่าสิแพ็กลงกล่องเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะ ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นการคัดไส้เนาะค่ะ อืมค่ะอืม อืม สีแดงค่ะ อืม จากลังบ่ค่ะพี่น้อง สวยเนาะค่ะเนาะ อืม อืม สดๆเลยค่ะสดๆจากสวนเนาะค่ะ สวยงาม เป็นสตรอเบอรี่หวาน สวยๆค่ะ เป็นจั่งใดคะมักบ่พี่น้อง สวยงามเนาะ มันเข็นเนาะค่ะ อืม ส้มเนาะ อืม คนงานเพิ่นเอามาเพิ่มเนาะค่ะเนาะ อืม อันหน่วยเน่าหน่วยอันใดเน่าก็เลือกออกเนาะค่ะเนาะ เลือกออกเนาะค่ะเนาะ รอส่งเนาะค่ะเนาะ
Kana cistu porândo te na ci sam pon de che di coconio preco che.
อื ม ฟังเพิ่นบ่รู้เรื่องดอกค่ะ
Kana cistu tele căr yamburi tibishi. Jando solar ya.
สวยๆเนาะค่ะเนาะ เห็นแล้ว สะออนค่ะ มีความสุขเนาะ มันก็สิเข็นหน่วยที่มัน เน่าไปทิ้งเนาะค่ะเนาะ คนงานเพิ่นเฮ็ดงาน อืมก็ดีเนาะค่ะ งาม